เฮ้ย โอ้ โอ้โห ที่นี่มัน ช่างงดงามจริงๆเลย สุดยอดไปเลยเนี่ย เป็นแบบ เช้าเช้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เป็นวันที่แบบสดใส สดใสเหลือเกิน เอ้ย เอ้ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเที่ยวกันที่เกาะนางเงือกอ่ะ <laughs> เธออย่าเหยียบหัวฉันสิ ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย เขาเป็นอะไร เขาเป็นอะไรทำไมเขาเหยียบหัวเราตลอดเลยอะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาเที่ยวเกาะนางเงือกนะคะ Hey you ทำไมเขาวิ่งตามเราอะ เขามีอะไรเหรอ <laughs> อ่ะนะทุกคนอ่ะเอ๊ะ <laughs> ห้องน้ำมีคนไม่ราดส้วม <laughs> ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเที่ยวกันที่เกาะนางเงือกนะคะทุกคน ก็เกาะนางเงือก มันจะมีอะไรบ้าง แล้วก็จะไปเที่ยวพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ไปนอนก็คือแบบมาถึงแล้วเราก็นอนเลยนะ นอนมาถึงแล้วก็แบบ มาจองบ้านเนี่ยบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านพักตากอากาศที่เราเนี่ยเช่าเอาไว้นะคะทุกคน เช่าเอาไว้แบบ1สัปดาห์ได้อย่างเงี้ย แล้วก็จะมาอยู่กันนะคะทุกคน ซึ่งพอมาเนี่ยโอ้โหก็แบบมืดเลยเนาะ <laughs> เนี่ยพอมาถึงก็มืดเลยก็เลยแบบโอ้ ก็เลยแบบอ่ะมานอนก่อนละกันนอนแล้วก็แบบ มันแบบนอนในรถมาแล้วนะคะทุกคนมันก็เลยแบบไม่ค่อยต้องนอนแล้วเท่าไหร่ แต่ว่า เกาะนางเงือกเนี่ยทุกคนรู้หรือเปล่าว่าเกาะชื่อว่าเกาะนางเงือกทุกคนก็รู้ว่าต้องมีอะไร Amazing Thailand แน่ๆเลยนะทุกคน เอาเช้าแล้วเนี่ย เฮ้ยอ่ะเช้าแล้วนี่นาเช้าหรือมืด เฮ้ย เฮ้ยมีเสียงดำน้ำด้วยอ่ะเฮ้ยนี่ไงเช้าแล้วนี่นี่นี่ นี่ไง <laughs> เราตื่นตั้งแต่เช้ามืดเลยทุกคน ซึ่งเกาะนางเงือกเนี่ยก็อยากจะลองว่ายน้ำดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเคยมีคนบอกว่ามีคนตอนแรกอะเป็นคนนะแต่ว่าพอลงไปแล้วเป็นนางเงือกก็เลยอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่างั้นทุกคนเรามาพิสูจน์กันดีกว่าว่าเกาะนางเงือกเนี่ยจะทำให้เรากลายเป็นนางเงือกได้จริงหรือเปล่านะทุกคนป้า พร้อมแล้วลงไปกันเลย โอ้ ดำน้ำบุ๋งๆเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าว่าเราอะมีอะไร ใช่แล้วทุกคน เรามีหางนางเงือก โอ้ my god เดี๋ยวนะ โอ๊ยโอ๊ย โหดูดิ แบบมีปลาด้วยนะใต้ท้องทะเลคือแบบมีก้อนหินด้วยอะนั่งได้ไหมเนี่ย โหมีปลาเต็มไปหมดเลยเอาปลาแผ่นเนาะ <laughs> สาหร่ายแผ่นเหมือนกันโอ้ สาหร่าย มันมีปะการังอยู่ใต้น้ำด้วยอะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อึ๊บ ดูดิ คือมันสวยมากเลย ใต้นี้เพิ่งเคยเห็นปะการังใต้ทะเลของจริง ไปดูแต่ปะการังปลอมนะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เห็นของจริงแล้วทุกคนคือแบบ แล้วก็แบบมีปลาด้วยนะเนี่ยอึ๊บ โอ๊ยโอ๊ย ทุกคนเรารู้สึกว่าแบบ เราแบบไม่ต้องหายใจใต้น้ำได้อะไม่ต้องผุดขึ้นมาเลยอะ นี่แสดงว่าเราเป็นนางเงือกจริงๆแล้วเหรอเนี่ยโอ้ my god เป็นอะไรที่แบบ Amazing มากๆเลยนะคะทุกคนเราได้เป็นนางเงือกแบบนี้ เป็นที่แบบ ที่ที่ดีมาก โอ๊ยโอ๊ยอุ้ยขึ้นมาก่อนโอ๊ยเราจะแปลงกลับเป็นมนุษย์ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะเช็ดก่อน เช็ดด้วยผ้าเช็ดตัว อึ๊บโอเค ดีนะเตรียมผ้าเช็ดตัวไว้เลยแบบ เช็ดตัวได้แบบ เอี่ยมเอี่ยมอ่องแล้วก็กลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมทุกคน เกาะนี้มีความลับอย่างนี้สินะ ว่าแต่อะไรเนี่ย ในเกาะแห่งนี้โอ้โหมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าเนี่ย เกาะสวยมากเลยนะคะ เพิ่งเคยเห็นเกาะแบบสวยอะไรขนาดนี้กันเนี่ย ดูสิมีสายลมพัดผ่าน ถึงว่าที่เนี่ยเย็นเป็นพิเศษเนาะทุกคน เย็นเป็นพิเศษตอนนี้ก็แบบเที่ยงแล้วนะแต่ว่า เรายังไม่ได้นอนนะ เอ้ย แต่เที่ยงเราก็ยังไม่ได้กินข้าวดิจะไปนอนอีกทำไมก็นอนในรถมาเยอะแล้วทุกคน โหเฮ้ยอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่านี่คือเขาทุกคนนี่คือเขาเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห จะเป็นนางเงือกอีกปะเนี่ย อีกแล้วจริงๆด้วย เป็นนางเงือกอีกแล้วเนี่ยอ้าว โอ้โหเป็นนางเงือกแล้วก็แบบรู้สึกว่าตัวเองสวยมากๆเลยเวลาเป็นนางเงือกนะทุกคน ฉันอยากขึ้นจากฝั่งอุ๊ย นางเงือกขึ้นจากฝั่งก็จะประมาณนี้นะทุกคนอารมณ์นี้เลย เป็นคนเร็ว เราจะกลับไปยังไงนะ อึ๊บ นี่ โอ้ ออกมาจากรูนี่เอง อ๋อ มันเป็นรูที่แบบทำให้เราออกมาด้านนอกได้ ดีมากเลยอะ ถึงเวลาลงห้วยแล้วทุกคน <laughs> ขึ้นเขาลงห้วย มาเร็วทุกคน โห มีน้ำตรงนี้อีกแล้วอะ เราจะกลายเป็นนางเงือกอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โห สุดยอดเกาะนางเงือกแห่งนี้ ทำให้เรากลายเป็นนางเงือกได้ทุกบ่อน้ำเลยค่ะ เนาะ สวยมากเลยอะเอ้ย รูลับอะไรอีกแล้วเนี่ย ไม่มีเนาะ ไม่มีอะไร แค่รูเฉยๆ แค่เป็นรูที่แบบรูในทรายเฉยๆเนาะ ไม่มีอะไร ก็รีบขึ้นไปข้างบนดีกว่า อยากเป็นคนละ อยากกลับมาเป็นคนละ อึ๊บ เช็ดก่อน เช็ดก่อน เช็ดตัว กลับละ กลับสู่ร่าง กลับสู่ร่างคนนะทุกคน ปะว่ายน้ำกลับฝั่งกันดีกว่า ปะทุกคน แล้วก็เขาให้แหวนดวงจันทร์มาด้วยนะ เป็นแบบมูนริงอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่แหวนไปก่อนนะคะ เขาว่ากันว่าแหวนเนี้ยเนี่ย สามารถประดับ โอ้โห เฮ้ย โห ดูดิ คนว่ายน้ำกันเต็มเลยอะ อุ๊ย มีคุณข้าวหอมมาด้วยเหรอ เอ๊ะ ชื่อปวดขี้ <laughs> คุณปวดขี้ เดี๋ยวนะ ไม่เพราะเลยค่ะ ชื่ออะไร ชื่อไม่เพราะเลยนะคะเนี่ย ปา โอ้ย FC ว่ายน้ำตาม น่ารักมาก โอ๊ย ว่ายน้ำอีกแล้วอะดูดิ ว่ายน้ำแบบ กระพือปีก เอ้ย กระพือหาง กระพือปีกได้ยังไงกัน นี่ ว่ายน้ำเร็ว คือแบบคนมาว่ายน้ำกันเต็มเลยนะ สุดยอดมากทุกคน โอ๊ย ที่นี่มันแบบช่างสุดยอดจริง ใกล้ถึงฝั่งแล้วนะทุกคน อึ๊บ เอ้ย เอ้ย อึ๊บ อุ้ย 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 โอ๊ย เอ้ย เกมมันบั๊ก โอ๊ย โอเค กลับมาแล้ว อ้าว อ้าว ทำไมเป็นนางเงือกอีกแล้วล่ะ เกมเป็นอะไร เกมบั๊กเหรอ <laughs> กลับบ้านดีกว่า เนอะ ปะ กลับบ้านกันดีกว่าทุกคน ปะ กลับบ้านพักตากอากาศกัน มาเร็ว FC เราอาจจะได้ไปนอนห้องพักตากอากาศเดียวกันแหม ขอบคุณค่ะ FC เหรอ FC เจ้าประจำนะคะ มา มาเร็ว เราไปเล่นน้ำกันสนุกมากเลยเนาะ ก็ต้องแบบเช็ดตัวหน่อย เย็นแล้ว ก็เดี๋ยวทำข้าวให้กินนะ ปึ๊บ จึ๊บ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  แล้วก็เดี๋ยวกิน ยำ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 อ่ะ กินเสร็จละ มาเรามาดูทีวีดีกว่าไหม มันดูได้ไหมอะ นี่รายการช่อง Jingjai Channel น่าสนุกจังเลยนะคะเนี่ยอ๋อ <laughs> โอ้มีหนังสือด้วยนะเนี่ย หนังสือให้อ่านแล้วก็แบบเป็นมุมนั่งชิลๆเนาะเออก็ถือเป็นอะไรที่โอเค มา เดี๋ยวก่อนอื่นเรา FC อย่าเพิ่งเข้า อ๋อ FC เราจะอาบน้ำค่ะแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งเข้ามานะ น่าเกลียดมาก เฮ้ย กดชักโครกด้วยอะ เดี๋ยว เราไปนั่งส้วมอีกแล้วเหรอสาเปิดน้ำได้ไหม เปิดไม่ได้ แล้วก็แบบล้างตัวให้สะอาดแล้วก็ไปนอนวันนี้ก็จะได้มาแบบมานอนสบายๆแล้วนะเอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ นอนแล้วนะ